ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน เสียงสั่งตายในหูฟัง ท่ามกลางราตรีกาลที่กรุงเทพมหานครถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนสีหม่นดูคล้ายกับผ้าห่อศพผืนมหึมาที่กำลังจะทับถมลงมายังเมืองที่ไม่มีวันหลับไหล เสียงฟ้าร้องครวญครางมาจากระยะไกล ประหนึ่งเสียงถอนหายใจของอสุรกายที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีล เอกไรเดอร์หนุ่มวัยเบญจเพสที่มีใบหน้าอิดโรยจากภาระหนี้สินและการทำงานหามรุ่งหามค่ำกระชับแฮนด์มอเตอร์ไซค์คู่ใจไว้แน่นพลางเร่งเครื่องยนต์ฝ่าลมหนาวที่พัดกระโชกเข้าปะทะร่างกายจนยูนิฟอร์มสีเขียวเข้มสะบัดพริ้ว ในหูซ้ายของเขาสวมหูฟังบลูทูธราคาที่ส่งเสียงเพลงจังหวะเร้าอารมณ์หวังจะขับไล่ความเงียบงันและความหวาดระแวงที่เริ่มเกาะกินใจ ทว่าในขณะที่เขากำลังจะขับผ่านย่านตึกแถวโบราณแถวถนนพระอาทิตย์ซึ่งไร้ซึ่งแสงสว่างจากเสาไฟฟ้าข้างทาง จู่ๆคลื่นเสียงดนตรีที่เคยหนักแน่นกลับขาดห้วงไปอย่างฉับพลัน สัญญาณที่หายไปถูกแทนที่ด้วยเสียงซ่าๆที่ดังเสียดแทงเข้าแก้วหูประหนึ่งมีใครนำเข็มเย็บผ้าหลายร้อยเล่มมาจิกลงบนโสตประสาท เอกนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวด ใช้มือนิ้วข้างซ้ายเคาะไปที่ข้างหมวกกันน็อกรัวๆหวังจะให้ระบบกลับมาทำงานเป็นปกติ ทว่าสิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่เป็นเสียงเพลงเดิมแต่มันคือเสียงลมหายใจที่แหบพร่าและหนักหน่วงที่ดังขึ้นช้าๆ เสียงนั้นดังชัดเจนเสียจนเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากหูฟังบลูทูธเครื่องนั้น ความลนลานเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจเมื่อเขาพบว่านิ้วมือของเขาไม่สามารถจะกดปุ่มปิดเครื่องได้อีกต่อไป ราวกับว่าปุ่มกดเหล่านั้นได้จมหายไปในเนื้อพลาสติกที่เริ่มอ่อนตัวลงดั่งขี้ผึ้งลนไฟ เอกพยายามจะชะลอรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจอดดูอาการแต่คันเร่งกลับแข็งค้าง และเริ่มบิดตัวไปข้างหน้าอย่างรุนแรง ประหนึ่งมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยบิดส่งให้รถพุ่งทะยานไปในซอยตันที่มืดมิดซึ่งขนาบข้างด้วยกำแพงปูนเก่าที่เต็มไปด้วยคราบตะไคร่น้ำและรอยคราบเลือดจางๆ เอกพยายามจะกำเบรกจนสุดแรงแต่ว่าก้านเบรกนั้นกลับนิ่งสนิทราวกับมันถูกล็อกเอาไว้อย่างหนาแน่น จากภายในระบบเครื่องยนต์เอง ความหวาดกลัวเริ่มพุ่งทะลุขีดจำกัดจนเขาต้องอ้าปากพะงาบพะงาบเพื่อโกยเอาอากาศที่เริ่มเหม็นสาบเข้าปอด สติที่เคยนิ่งเริ่มกระเจิดกระเจิงเมื่อเสียงในหูฟังมันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงขุดดินของเล็บที่แหลมคมคล้ายกับคนกำลังพยายามจะตะเกียกตะกายออกจากข้างในรูหูของเขา ได้ยินข้าไหม เจ้ามนุษย์ที่หิวกระหายเงินตรา หูของเจ้ามันช่างทำหน้าที่ได้ดีเสียเหลือเกิน ในการรับเอาคำสาปของข้าไปเก็บเอาไว้ ขับต่อไปอย่าหยุด มุ่งหน้าไปสู่ประตูนรกที่ข้าเปิดรอเอาไว้ หากว่าเจ้าขัดขืน ข้าจะฉีกแก้วหูเจ้าออกมาเป็นเศษเนื้อเดี๋ยวนี้ เอกถึงกับตาเหลือกค้างด้วยความสยดสยอง น้ำตาไหลพรากอาบแก้มที่สั่นเทาด้วยความเสียสติ เขาพยายามจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่น้ำเสียงที่เล็ดลอดออกมากลับกลายเป็นเสียงครวญครางที่ฟังไม่ได้ศัพท์ บรรยากาศรอบกายเริ่มบิดเบี้ยวจนภาพตึกแถวดูคล้ายกับใบหน้าของคนตายที่กำลังอ้าปากกว้าง แสงไฟหน้ารถสาดไปกระทบกับเงาร่างของหญิงสาวในชุดกิโมโนสีแดงที่เคยตามหลอกหลอนเข้ามาจากศาลาสี่ นางมายืนขวางอยู่กลางถนนในสภาพที่คอหักพับมาที่ด้านหน้า จนคางจรดหน้าอก ดวงตาที่เหลือเพียงเบ้ากลวงโบจับจ้องมาที่เอกอย่างอาฆาตแค้น เสียงในหูฟังแผดร้องออกมาด้วยความถี่สูงจนแก้วหูของเอกเริ่มมีเลือดสีดำสนิทไหลซึมออกมาเปื้อนฟองน้ำหูฟัง รถมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าหาเงาร่างนั้นด้วยความเร็วกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอกหลับตาปีพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาอุดหูอย่างบ้าคลั่ง โดยทิ้งแฮนด์รถให้เคว้งคว้าง เสียงระเบิดของสัญญาณบลูทูธดังตูมขึ้นมาภายในรูหูจนเขารู้สึกเหมือนกะโหลกจะแยกออกเป็นสองซีก ร่างของเขาปลิวละลิ้วออกจากตัวรถ เมื่อรถพุ่งเข้าชนกับกำแพงปูนหนาหนัก เสียงกระดูกไหล่และซี่โครงหักลั่นเปรี้ยดังชัดเจนกว่าเสียงสายฝนที่เริ่มเทลงมาเป็นสาย เอกนอนสงบนิ่งอยู่บนพื้นถนนที่เจิ่งนองไปด้วยน้ำพรมเลือด ร่างกายของเขาขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว ทว่าความตายยังไม่ยอมมารับตัวเขาไปง่ายๆเพราะว่าเสียงในหูฟังที่กระเด็นตกอยู่ข้างๆยังคงดังซ่าซ่าซ่าแล้วก็เริ่มมีการขยับกายของสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน ในสภาพที่สติเริ่มเลือนลาง เอกเห็นเงาของผู้หญิงสาวชุดแดงค่อยๆคลานต่ำเข้ามาหาเขาช้าๆนางไม่ได้มาเพื่อปลิดชีพ แต่มาเพื่อทวงถามสัญญาพัสดุวิญญาณที่เขายังส่งมอบไม่เสร็จสิ้น นางใช้เล็บที่ยาวแล้วก็แหลมคมจิกลงบนใบหูข้างซ้ายของเขาแล้วค่อยๆเลื่อนมันออกช้าๆประหนึ่งใช้ใบเลื่อยที่ไร้ความคมบดขยี้ลงบนเนื้อสด เอกกรีดร้องอย่างไร้เสียงเมื่อเห็นหูของตัวเองถูกพรากออกมาจากใบหน้าต่อหน้าต่อตา เสียงในหูฟังที่ตอนนี้ดังอยู่บนพื้นกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วชวนให้หัวใจหยุดเต้น มันเป็นบทสรุปของไรเดอร์ผู้โชคร้ายที่เลือกรับงานนรกในคืนที่วิญญาณพยายามจะสื่อสารผ่านเทคโนโลยีที่คนเป็นสร้างขึ้นเพื่อทำลายตัวเอง ความเจ็บปวดจากการถูกกรีดเนื้อหูซีกซ้ายทำให้เอกสติหลุดกระเจิงล่องลอยไปในมิติที่ไม่มีแสงสว่าง ร่างของเขาเหมือนกับถูกโยนลงไปในหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้งซึ่งหนาแน่นไปด้วยคลื่นความถี่ที่ฟังดูเหมือนกับเสียงแก้วแตกละเอียดนับล้านชิ้นหมุนวนอยู่รอบตัว ทันใดนั้นหูฟังบลูทูธที่เคยตกอยู่บนพื้นถนนกลับมาสวมทับอยู่ที่หูของเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างเหนียวแน่น แต่คราวนี้มันไม่ได้ส่งเสียงซ่าๆอีกต่อไป แต่มันกลับทำหน้าที่เป็นเครื่องฉายภาพมิติผ่านทางโสตประสาท เสียงที่ดังกึกก้องอยู่ในหัวมันชัดเจนจนเขาเห็นภาพในอดีตชาติที่เคยถูกลบเลือนไป เอกเห็นภาพชายชราคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนเขาทุกประการ กำลังยืนแสยะยิ้มอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้กระท่อมไม้ไผ่ ในมือนั้นถือมีดดาบที่ชุ่มไปด้วยเลือดสดๆเบื้องหน้าของเขาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องขอชีวิตด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าซึ่งเป็นเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในหูฟังก่อนหน้านี้ไม่ผิดเพี้ยน ชายคนนั้นใช้ดาบตัดใบหูของนางออกมาทั้งสองข้างเพียงเพื่อจะดับเสียงที่นางตะโกนสาปแช่งเขาก่อนตาย ความลนลานเริ่มกลับมาเกาะกินใจเอกอีกครั้งเมื่อเขาพบว่ากรรมเก่าที่เขาเคยทำเอาไว้มันกำลังย้อนกลับมาทวงคืนในรูปแบบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เขาขาดมันไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ไม่จริง มันไม่ใช่กูนะกูไม่เคยฆ่าใครอ่ะเฮ้ยปล่อยกูไปนะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมทีช่วยปิดเสียงนี้ทีมันดังเกินไปแล้ว จนหูกูจะระเบิดแล้วเนี่ย เอกพยายามแผดเสียงร้องด้วยความสิ้นหวังในขณะที่ร่างกายในโลกความจริงยังคงนอนบิดเบี้ยวอยู่ใต้ซากรถมอเตอร์ไซค์เลือดสีดำข้นเริ่มไหลออกมาจากรูหูทั้งสองข้าง และดวงตาประหนึ่งเขื่อนที่พังทลาย หญิงสาวชุดแดงที่คร่อมร่างเขาอยู่เริ่มใช้เส้นผมที่ดำยาวสอดแทรกเข้าไปในรูหูฟังบลูทูธ เส้นผมเหล่านั้นเลื้อยเข้าไปในช่องหูของเอกช้าๆดั่งงูพิษที่หิวกระหาย มันชอนชัยผ่านแก้วหูเข้าไปถึงก้านสมองเพื่อจะดึงเอาความทรงจำทั้งหมดของเขาออกมาประจานท่ามกลางเสียงสวดส่งวิญญาณของเหล่าสัมภเวสีที่ยืนล้อมรอบรถของเขาอยู่ในตอนนี้ ทุกจังหวะที่เส้นผมชอนไชลึกลงไป เอกจะรู้สึกถึงความร้อนระอุประหนึ่งถูกน้ำกรดราดลดลงบนสมองโดยตรง เขาเห็นภาพลูกค้านับร้อยที่เขาเคยไปส่งอาหาร ทุกคนมีใบหน้าแหลกเหลวและไร้ใบหูเหมือนกันหมด พวกเขาต่างชี้หน้าและก็ตะโกนคำสั่งตายใส่เขาพร้อมกันจนเสียงนั้นดังกัมปนาทสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนจากซอยมืดเป็นทุ่งนรกที่เต็มไปด้วยเสาเหล็กแหลมที่มีหูมนุษย์เสียบคาอยู่เป็นหมื่นๆชิ้นทุกชิ้นยังคงส่งเสียงสะอื้นให้ไม่หยุดหย่อน หญิงสาวชุดแดงค่อยๆโน้มใบหน้าที่เน่าเฟะลงมาจนจมูกของนางชนกับจมูกของเอก นางอ้าปากที่ไร้ริมฝีปากออกกว้างจนเห็นหนอนชัยยุบยับอยู่ในลำคอ และพ่นควันสีดำสนิทเข้าไปในปากของเอกเพื่อปิดกั้นเสียงร้องของเขาก่อนที่จะลงมือขั้นสุดท้าย นางใช้มือทั้งสองข้างจับที่หูฟังบลูทูธ แล้วกระชากมันออกอย่างแรง ทว่าสิ่งที่ติดออกมาด้วยไม่ใช่แค่พลาสติก แต่มันคือใบหูและเส้นประสาททั้งหมดของเอกที่หลุดติดออกมาเป็นพวงดั่งรากไม้ที่ถูกถอนทิ้ง โลกของเอกดับวูบลงในทันทีที่ประสาทรับการรับฟังถูกพรากไปชั่วนิรันดร์เขานอนเป็นร่างที่ไร้วิญญาณอยู่กลางซอยมืดท่ามกลางสายฝนที่ชะล้างคราบเลือดให้ไหลลงสู่ท่อระบายน้ำ ทว่าความสยองยังไม่จบสิ้น เมื่อไรเดอร์คนถัดไปที่ขับผ่านซอยนี้เพื่อไปส่งของ ได้ยินเสียงเพลงจังหวะร็อกคุ้นหูดังมาจากบลูทูธที่ตกอยู่ข้างศพเขา ไรเดอร์คนนั้นหยิบมันขึ้นมาสวมด้วยความสงสัย และทันทีที่ใส่เข้าไปในรูหู เสียงกระซิบของเอก ที่กำลังร้องขอชีวิตก็ดังกังวานขึ้นมาแทนที่เสียงเพลง มันเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรสยองขวัญที่ไม่มีวันสิ้นสุด สติที่เหลืออยู่เพียงเศษเสี้ยวของเอกถูกกระชากวิญญาณให้หลุดลอยเข้าไปสถิตอยู่ในแผงวงจรเล็กๆของหูฟังบลูทูธเครื่องนั้น ร่างกายของเขาในโลกแห่งความเป็นจริงกลายเป็นเพียงซากก้อนเนื้อที่เริ่มเย็นชืดท่ามกลางกองขยะ ทว่าในมิติแห่งคลื่นความถี่ เอกกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกบีบอัดอยู่ในพื้นที่แคบๆที่เต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้าสีม่วงที่ไหลผ่านไปตามเส้นประสาทเทียม เขาพยายามจะอ้าปากตะโกนเรียกให้คนช่วยแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับกลายเป็นเพียงเสียงซ่าๆที่ฟังดูไร้ความหมายในโลกมนุษย์ ก็มองเห็นไรเดอร์คนใหม่ชื่อหนุ่มที่เพิ่งเก็บหูฟังเขาขึ้นมาสวมด้วยความโลภ หนุ่มขยับหูฟังให้เข้าที่พลางฮัมเพลงอย่างสบายอารมณ์ โดยที่ไม่รู้ว่ามัจจุราชกำลังแฝงตัวอยู่ในรูหูของเขาแล้ว เอกพยายามจะรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่มีเพื่อจะส่งสัญญาณเตือนหนุ่ม เขาไม่อยากจะให้ใครต้องมาเจอจุดจบที่แสนอนาถเหมือนเขาอีก เอกตะโกนสุดเสียงว่าอย่าใส่ ถอดออกไป มันคือนรก ทว่า ในส่วนประสาทของหนุ่ม เสียงเตือนเหล่านั้นกลับถูกบิดเบือนด้วยอำนาจอาถรรพ์ของหญิงสาวชุดแดงที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ เสียงของเอกที่พยายามจะช่วยชีวิตเพื่อนร่วมอาชีพ กลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่นุ่มนวลและเย้ายวนใจ คอยบอกทางลัดที่อ้างว่าจะทำให้ส่งของได้เร็วขึ้น หนุ่มที่กำลังรีบทำยอดงานส่งท้ายปีจึงหลงเชื่อและเริ่มบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าเข้าไปในเส้นทางมรณะเส้นเดิมที่เอกเพิ่งจะจบชีวิตลง เฮ้ยหนุ่มหยุดรถเดี๋ยวนี้ อย่าอย่าเลี้ยวเข้าไปในซอยนั้นมึงมองไม่เห็นเลยว่ากำแพงเนี่ยมันกำลังจะปิดตายมึงอยู่กูอยู่นี่กูอยู่ในหูมึงนี่ถอดมันทิ้งสิวะไอ้หนุ่ม เอกแผดเสียงร้องจนรหัสข้อมูลในแผงวงจรแทบจะลุกไหม้ ทว่ายิ่งเขาตะโกนดังเท่าไหร่ หนุ่มกลับยิ่งดูเหมือนเป็นคนที่ตกอยู่ในภวังค์ ดวงตาของหนุ่มเริ่มเหม่อลอยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทามนประหนึ่งดวงตาของปลาตาย มือที่จับแฮนด์รถขยับไปมาตามแรงชักใยของเสียงในหูฟังที่บัดนี้กลายเป็นเสียงของหญิงสาวชุดแดงที่เข้ามาสวมรอยทับเสียงของเอกไปเสียแล้ว นางใช้เสียงของเอก ล่อหลอกหนุ่มให้ขับรถพุ่งเข้าหาเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งเด่นอยู่กลางทางแยก แก๊ปที่เฝ้ามองดูเหตุการณ์ผ่านดวงตาของหนุ่มได้แต่ร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือดแห่งความอึดอัดที่ไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้เลย ทันใดนั้นเอกตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาพยายามจะช็อตตัวเองด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูงจากแบตเตอรี่ของหูฟังเพื่อหวังจะให้หนุ่มเจ็บหูจนต้องถอดมันทิ้ง แรงระเบิดเล็กๆเกิดขึ้นภายในรูหูของหนุ่มจนเลือดสดๆไหลพุ่งออกมา หนุ่มสะดุ้งสุดตัวและลนลานสติหลุด พยายามจะกระชากหูฟังทิ้งตามที่เอกต้องการ แต่ทว่ามันสายเกินไปซะแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มพุ่งเข้าปะทะกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงจนเกิดไฟลุกท่วมร่าง เอกรู้สึกได้ถึงความร้อนระอุที่แผดเผาเข้ามาถึงในวิญญาณของเขาที่สถิตอยู่ในหูฟังเครื่องนั้น เสียงกรีดร้องของหนุ่มผสมปนเปไปกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของนางปีศาจกิโมโนสีแดง ที่บัดนี้ได้รับพัสดุชิ้นที่สองไปครอบครองอย่างสมบูรณ์ บรรยากาศรอบตัวในมิติคลื่นความถี่เริ่มสลายตัวกลายเป็นทุ่งแห่งเสียงกรีดร้องที่ไม่มีวันจบสิ้น เอกพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในหูฟังเครื่องนี้ แต่ว่ายังมีดวงวิญญาณของไรเดอร์คนอื่นๆที่เคยตกเป็นเหยื่อก่อนหน้าเขานั่งเบียดเสียดกันอยู่ภายใน ทุกคนต่างพยายามจะส่งเสียงเตือนคนเป็นแต่กลับกลายเป็นเครื่องมือในการล่าเหยื่อรายต่อไปของนางปีศาจไม่จบไม่สิ้น แสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์ของหนุ่มที่แตกกระจายบนพื้นถนนกระพริบแจ้งเตือนงานใหม่ เป็นงานส่งหูฟังบลูทูธมือสองไปยังที่อยู่ของไรเดอร์รายถัดไป วงจรนรกนี้กำลังขยายตัวออกไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ตราบเท่าที่มนุษย์ยังคงลุ่มหลงในเสียงเรียกจากความมืดที่ไร้ตัวตน ท่ามกลางกระแสข้อมูลที่ไหลวนอยู่ในหูฟังบลูทูธประหนึ่งมหาสมุทรสีเลือด เอกตัดสินใจที่จะไม่ยอมเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบที่คอยเข่นฆ่าเพื่อนร่วมอาชีพอีกต่อไป เขาพยายามจะรวบรวมเศษเสี้ยววิญญาณที่ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของรหัสลับทางจิตวิญญาณ เขาเริ่มแทรกซึมผ่านสัญญาณบลูทูธที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของหนุ่มซึ่งกำลังจะมอดไหม้ไปพร้อมกับซากรถมอเตอร์ไซค์ เอกสัมผัสได้ถึงแรงต้านทานมหาศาลจากอาคมมนต์ดำของหญิงสาวในชุดกิโมโนแดงที่วางกับดักไว้ทุกอนูของเครือข่าย แต่วินาทีนี้ความตายไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาเกรงกลัวอีกต่อไปเพราะว่าเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมันไปเสียแล้ว วิญญาณของเอกพุ่งทะยานเข้าสู่โลกดิจิตอลที่ดูคล้ายกับป่าช้าขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นจากตัวเลขและรหัสคอมพิวเตอร์ ทุกย่างก้าวในโลกนี้เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของไรเดอร์นับพันคนที่ถูกกักขังไว้ในระบบรับงาน เอกเห็นข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนไรเดอร์ที่กำลังวิ่งงานอยู่ทั่วเมืองหลวง ทุกคนมีงานของนางปีศาจกิโมโนสีแดง ก็ติดอยู่ที่บ่าพร้อมกับส่งเสียงสั่งการผ่านหูฟังอย่างบ้าคลั่ง ความลนลานพุ่งขึ้นสู่ขีดสุดเมื่อเขาพบว่าระบบส่วนกลางของแอปไรเดอร์ไม่ได้ถูกควบคุมโดยมนุษย์อีกต่อไป แต่มันคือรังนกต่อที่นางปีศาจใช้ดูดกลืนพลังงานชีวิตของผู้คนผ่านทางความโลภและความรีบเร่ง ถ้ากูต้องดับสูญไปพร้อมกับระบบนี้กูก็ยอม มึงจะใช้เสียงของกูไปฆ่าคนอื่นไม่ได้อีกต่อไป ข้าขอเอาดวงวิญญาณที่ถูกจองจำทั้งหมดเป็นพยาน จงพังทลายลงไปเดี๋ยวนี้ เอกแผ่เสียงร้องดังอสนีบาตฟาดลงไปที่ใจกลางเซิร์ฟเวอร์ผีสิง เขาเริ่มดึงเอาความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดของเหยื่อทุกคนที่ถูกขังอยู่ในหูฟังบลูทูธออกมาทำลายกำแพงอาคม เสียงของไรเดอร์นับร้อยนับพันเริ่มประสานเสียงกันจนกลายเป็นคลื่นทำลายล้างที่รุนแรงกว่าเสียงไซเรนจากนรก หญิงสาวในชุดกิโมโนแดงกรีดร้องออกมาด้วยความทรมานเมื่อร่างของนางเริ่มถูกกัดกร่อนด้วยความจริงที่ถูกเปิดเผย ใบหน้าเน่าๆของนางเริ่มสลายกลายเป็นละอองดิจิทัลสีดำสนิทที่ค่อยๆจางหายไปในกระแสข้อมูล ทันใดนั้น ระบบทั้งหมดเริ่มเกิดอาการรวนอย่างหนัก หน้าจอโทรศัพท์ของไรเดอร์ทุกคนที่สวมหูฟังอยู่ทั่วเมืองพลันขึ้นข้อความเตือนสีแดงฉานว่า ถอดหูฟังออกเดี๋ยวนี้ หูฟังบลูทูธนับพันเครื่องเริ่มส่งความร้อนสูงจนไหม้เกรียมและดับวูบไปพร้อมกันประหนึ่งการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ เอกรู้สึกว่าวิญญาณของเขากำลังถูกแผดเผาไปพร้อมกับการล่มสลายของระบบอาถรรพ์นี้ เขามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ดิจิตอลซึ่งไม่ใช่แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์แต่มันเป็นแสงแห่งความสงบที่เขาถวิลหามาตลอดทั้งคืน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง เอกได้ยินเสียงสุดท้ายที่ลอดออกมาจากระบบ เป็นเสียงขอบใจที่นุ่มนวลจากเหล่าวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อย ร่างของเขาสลายกลายเป็นเพียงอนุภาคแสงที่กระจายไปในอากาศธาตุ ทิ้งไว้แต่เพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่ริมถนนใหญ่ หน้าจอแสดงข้อความสุดท้ายว่า ยกเลิกคำสั่งซื้อวิญญาณเรียบร้อยแล้ว และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงปริศนาในหูฟังไรเดอร์ที่สี่แยกนั้นอีกเลย ทิ้งไว้แต่เพียงตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันว่า หากใครพบหูฟังบลูทูธตกอยู่ในซอยมืด จงอย่าหยิบมันมาสวมใส่เป็นอันขาด เพราะคุณอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงกระซิบจากนรก ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ